ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมทิศพันธ์นะครับออกพรรษาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับมาทักทายวันออกพรรษานะครับหวังว่าทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขกับวันออกพรรษาได้ทำบุญตักบาตรนะครับไม่ว่าจะตักบาตรเทโวโรหณะนะครับวันออกพรรษาวันนี้นะครับสิ่งที่ญาติธรรมรอคอยนะครับก็คือเหรียญหลวงปู่สวงนะครับเหรียญหลวงปู่สวงที่จะ อ่า แจกฟรีแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับคุณผู้ชมเนาะก็วันนี้ก็จะมาสนทนากับ หลวงตาหลวงตามหาเขตนะครับอยู่สวนพุทธธรรมทวดโตพรหมรังสี นะครับถ้าผู้ผิดขออภัยด้วยนะครับเป็นมีทางกระท่อมหลวงปู่สวงอยู่นี่นะครับแล้วก็วันออกพรรษาพอดีนะครับวันนี้นะครับจะไปเอาน้ำมนต์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อทำการ แช่ นะครับเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นที่จะให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ยังมีความดำริว่า สวนพุทธธรรมนั้นได้เห็นโรงทานเนี่ย คร่ำคร่าเพราะว่าเวลาหลายปียาคาเนี่ยเปลี่ยนหลายรอบแล้วและอยากจะทำศาลานี้เป็นศาลาโรงทานโรงทานบายตึกเกียหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน
ครับ
จึงได้บอกญาติโยมว่าปัจจัยที่ญาติโยมได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นประธานรองประธานเป็นกรรมการหรือผู้มีจิตศรัทธานั้น คือจะนำปัจจัยนี้ไปสร้างโรงทานบายตึกเกียหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน อาตมาภาพจึงได้อธิษฐานได้สร้างเหรียญเหรียญที่มอบให้กับเป็นประธานในรุ่นแรก
ครับ
เป็นรุ่นแรก เป็นมีมีมีอันนี้มีร้อยแปดองค์
ร้อยเป็ดองค์
มีร้อยแปดองค์ให้มอบให้ให้ประธาน ให้ประธานที่ร่วมสร้าง สวยงามมากนะทิศพันธ์ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆ
ดูแบบไกลๆนะครับนี่คือประธานนะครับตอนนี้ก็ ชัดเนาะคุณผู้ชมเนาะ
สวยงาม
สวยงามมากเลย
ไป
รุ่นรุ่นอะไรครับในรุ่น
รุ่นบายตึเกียเมียนบานบายตึเกียคือข้าวน้ำดีเมียนบานก็คือ มั่งมีสีสุข หรือร่ำรวย เป็นภาษาภาษาไทยก็ต้องร่ำรวยเนาะเมียนบาน
ครับ
อ่าหรือมั่งมีสีสุขก็ได้ปังปังก็ได้เฮงเฮงก็ได้ที่ปังปุริเย่ก็ได้คำภาษาสมัยปัจจุบันแต่ภาษาเขมรก็คือเมียนบาน บายตึเกียเมียนบาน
ครับก็ นี่แหละครับรุ่น สวยงามมากจริงๆเป็นล็อกเก็ตที่สวยจริงๆนะครับ
เป็นเหรียญ
เหรียญแล้วก็เอาไป มีทองหนักสิบบาทก็ไปใส่ได้เลยนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับเป็น
อันนี้รอรอประธาน
อ่านะครับ
ที่จะมอบให้
เนี่ย เดี๋ยวขอดูรองประธานนิดหนึ่งสวยงามมากนะครับก็มีหลายคนนะครับที่จองชื่อไว้แล้ว
แล้วก็มี
นะครับอ่ะ เอ๊ะทำไมรองประธานจะสวยกว่าโอ้ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมทองสวยกว่า
คนละเนื้อคนละเนื้อ
คนละเนื้อครับเนี่ยอันนี้รอง นะครับที่จะสร้างศาลาใบตึกเจียหลวงปู่สวงนะครับเนี่ย แต่ว่ากล้องไม่ค่อยชัดนะคุณผู้ชมโทรศัพท์เก่าๆเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ งวดนี้แหละน่าจะได้ มันเกี่ยว
ส่วนเนื้อผงเนี่ยเป็นผงของขวัญมงคลเนี่ยที่จะ ให้ ขุมทรัพย์พญานาคเนี่ยก็สำเร็จเรียบร้อยนะสำเร็จเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาแล้ว ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษา เดี๋ยวก็จะมอบให้กับทิศพันธ์ของขุมทรัพย์พญานาคเนี่ยหนึ่งพันองค์เพื่อเป็น เป็นทานบารมีแล้วแต่ทิศพันธ์เพราะอาตมามอบให้แล้วเป็นเป็นอำนาจสิทธิของทิศพันธ์แห่งขุมทรัพย์พญานาคที่อาตมามอบให้เป็นพระผงของขวัญมงคลแห่งเฉพาะช่องขุมทรัพย์พญานาค หนึ่งพัน องค์
แจกฟรีหนึ่งพันองค์แต่ค่าส่ง
ท่าน อ่าอันนี้แล้วแต่ทิศพันธ์เพราะหลวงตามอบ มอบอำนาจสิทธิให้อ่าเพื่อเป็นขวัญเป็นมงคลแก่ท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายอ่า
ถ้าขอดูหน่อยนะครับนะครับคุณผู้ชมนะครับเอาไปอัดกรอบสวยงามมากนะครับหอมนะครับเนื้อหอมมากเนี่ย ก็อยู่ที่ช่องขุมทรัพย์พญานาคหนึ่งพันองค์ที่จะให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ ระลึกถึงหลวงปู่สวงนะครับ เป็นบุญกุศลของช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับที่มีโอกาส ตามที่ได้ตั้งใจไว้นะครับปรารถนาไว้ว่า ช่องนี้อยากจะ แจกเหรียญหลวงปู่สวงได้ก็จะแจกฟรีนะครับก็ ปรากฏว่า ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ นักแจกฟรีก็จะเสียค่าส่งนะครับที่จริงแล้วก็ห้าสิบบาทไม่รู้จะพอค่าส่งหรือเปล่า <laughs> ก็ ดูก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับก็เอสก็ไม่อยากจะ คือคำว่า คือให้ทานหรือแจกฟรีก็อยากจะ ให้ด้วยความ เรียกว่าให้และความมีความสุขนะ เอฟ ซี รับก็มีความสุขเนาะ ก็สวยงามจริงไปต้องอัดกรอบนะครับไม่อัดกรอบไม่ได้นะคุณผู้ชมอัดกรอบไว้เลย อัดกรอบจะสวยงามมากนะครับ นอกจากนี้ก็จะวันนี้จะไปเอาน้ำมนต์นะครับมาแช่เหรียญ ประมาณกี่วันหลวงตาถึงจะแช่
ต้นเดือนก็จะ ทยอยส่ง ต้นเดือนนี้มอบให้
ครับ
มาเอาได้เลย
ใครมาได้ก็มาเอาเลย นะครับแต่รายชื่อ ใครมาเอาก็มาเอาที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะ รายได้ทั้งหมดก็จะสร้างกระท่อมใบตึกเจียหลวงปู่สวงกระท่อมโรงทานเนาะ
โรงทาน
เป็นโรงทานนะครับใบตึกเจียหลวงปู่สวง นะครับรายบุญอานิสงส์เยอะนะครับแต่รายชื่อนะฮะก็ เนี่ยครับรายชื่อที่เป็นประธานก็มีทางช่องเราก็ จะมีนะครับ มีมันนี่ชาแนลด้วยนะครับที่เป็นประธานแล้วก็เอ็นฟิลนะครับรองประธานนาคน้อยด้วยนะครับก็เป็นรองประธานนะครับ ด้านนี้นะครับขอดูนิดนึงนะหลวงตาขอนิดนึง
เอาเลย
คุณผู้ชมนะครับดูเนี่ย ประธานหลักนะครับที่ดำเนินการจริงๆก็คือไม่มีใครนะครับก็คือที่ที่ ตั้งใจจริงๆก็คือช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับนะที่จะเป็นประธานหลักที่ดูแล เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านไม่แน่ใจว่ารายชื่อมีใครตกหรือเปล่าเดี๋ยวจะ ให้ดูทีละนิดนิดนะครับถ้าใครตกก็สามารถโทรมาได้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปลงให้ดูตามเบอร์โทรนะครับ สิ้นเดือนครับจะส่งให้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับจะมีทั้งประธานรองประธานนะครับที่จะ เสนอชื่อมาให้ เอฟ ซี ดูนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึงให้ส่งชื่อดูแล้วรอดูตามคลิปด้วยนะครับ มีอาจจะมีใครตกหล่นเยอะอยู่นะครับเพราะว่า บางทีส่งมาทางไลน์ก็ เป็นเดือนไม่ได้อ่าน
รีบจองเป็นเจ้าของนะเดี๋ยวไม่พอนะหมดนะ
ไม่พอครับทั้งหมดแล้วนี่ นะครับ
รีบเลยนะ
กรรมการก็มีนะฮะกรรมการก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
เนี่ยเหรียญสวยมากเลย
กล้องก็ไม่ค่อยชัดนะ มองเห็นไหมเนาะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะเอารายชื่อนี้ไปพิมพ์หลังจากเต็มแล้วก็จะไปพิมพ์แล้วให้หลวงตาสวด ให้นะครับสะดอกเคราะห์ให้
รายชื่อที่โยมเป็นเจ้าภาพรองประธานกรรมการในตมาจะสวดมนต์อธิษฐานจิตให้นะ จะ อธิษฐานจิตใหญ่ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีพระสงฆ์มาเดี๋ยวก็จะได้อธิษฐาน
โอ้พอดีเลย
พระสงฆ์เก้ารูปพรุ่งนี้
ครับก็ตอนนี้เหลือไม่กี่องค์นะครับก็
จะสวด
คุณผู้ชมก็สามารถ โทรมาเป็นเจ้าภาพได้นะครับที่จะได้เหรียญนะครับ นะครับรายชื่อเดี๋ยวก็จะให้หลวงตาไว้สวดให้ เอฟ ซี นะครับเพื่อต่อดวงต่อโชคต่อชะตา นะครับ ก็ องค์แจกฟรีหลายคนหลายท่านก็บอกว่าขอสิบองค์ได้ไหมขอร้อยองค์มันก็จะแบ่งปันกันเนาะ <laughs> เนาะก็อยากจะให้หมดทุกคนแหละแต่ว่าอยากแบ่งปันกันได้เยอะๆนะครับเราต้องเผื่อแผ่นะครับ
เดี๋ยวขุมทรัพย์พญานาคต้องให้เลขมงคลให้ถูกนะวันที่หนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
มณีชแนลเอ็นฟิล ต้องเอาจะบาเชงนะ
ต้องเอาว่าจะเอาชัดๆนะครับวันนี้
เอาไว้ชัดๆให้ญาติโยมได้รางวัลใหญ่นะอธิษฐานดีๆนะอธิษฐานดีๆแล้วก็ได้มามาร่วมบุญกันในวันที่ อาทิตย์ที่สิบสี่พฤศจิกายน
โอ้สิบสี่นะครับคุณผู้ชม วันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไม่แน่ใจว่าตรงวันลอยกระทงหรือเปล่า
วันลอยกระทงวันที่สิบเก้า
โอ้สิบเก้าโอ้ก่อนลอยกระทงพอดีเลยทำบุญก่อนก็ไปลอยกระทงนะ
ไม่ใช่ทอดกฐินอย่างเดียวนะมีพิธีถวาย วิหารดวงใจแม่เรือนไทยด้านหน้าที่
โอ้
คุณแม่ประวิงผ่องพันธ์ท่านผู้ช่วยประทีปผ่องพันธ์จากบ้านตะปันอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย เป็นผู้เจ้าภาพใหญ่สร้างเอาไว้ แล้วก็จะมาเป็นเจ้าภาพใหญ่ในการทอดกฐินสามัคคีด้วยในวันที่สิบสี่ ของคุณแม่ประวิงผ่องพันธ์เนี่ย แล้วก็พี่น้องตระกูลผ่องพันธ์ แล้วก็คณะสายบุญศิษยานุศิษย์ของหลวงตามหาเขตแล้วก็สายบุญของขุมทรัพย์พญานาค ได้มาทอดกฐินแล้วก็ถวายพระป่าในในวันที่สิบสี่ด้วย แล้วก็ถวายองค์พระพุทธวิมายะทันใจด้วยแล้วก็ด้านหลังของหลวงตามหาเขตมีองค์หลวงปู่ทวด หลวงปู่โตองค์ใหญ่เท่าองค์จริง ที่คุณวิไลฉันทจุลศิลป์ สร้างถวายแล้วก็มีพระแก้วแดง แล้วก็ พระแก้วมรกตด้านหลังหลวงตาก็จะมาทำพิธีในถวายในวัน ทอดกฐินด้วยฉะนั้นจึงเป็นบุญพิเศษ ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังของช่องของขุมทรัพย์พญานาคแอนฟิล Channel มณี Channel นาคน้อย Channel มาร่วมอนุโมทนาด้วยนะ
ครับ ครับวันนั้นก็จะมีหลายๆช่องมาแล้วก็ จะมีพิธีพิเศษเยอะนะครับเนาะ ถ้าใครมาได้ก็มาได้เลยนะครับเหรียญแจกฟรีก็น่าจะยังเหลืออยู่
พิธีบวงสรวงใหญ่ด้วยนะ
บวงสรวงใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่กฐินกินกล้วย
กล้วยจะออกข่าววันนั้นหรือเปล่า
กล้วยเยอะ มาทอดกฐินกินกล้วย
ครับ ก็ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมมาได้มาเลยนะครับโอ้ยโควิดยังมาได้หรือเปล่าเนาะเริ่มดีขึ้นแล้วมั้ง ไม่แน่ใจนะต้องรอดูเนาะ
แต่วันที่หนึ่งก็เปิดประเทศแล้ว
อืมวันที่หนึ่งก็เปิดประเทศแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ถามมาหลายครั้งบอกว่า จะส่งวันไหนก็สิ้นเดือนนะครับทยอยส่ง ในส่วนของส่งนี้จะเก็บเงินปลายทางนะครับจะไม่มีการให้โอนเงินมาก่อน คือขุมทรัพย์พญานาคคือถ้าของไม่ได้ก็ ไม่ต้องไปเสียใจเพราะว่าเราไม่ได้โอนเงินมา
สาธุ
ใช่แต่ถ้าโอนเงินมาแล้วของไม่ได้เนี่ย ลำบากเพราะว่าจะใช้เป็นระบบ ซี โอ ดี นะครับในการ คือให้ของไปถึงปุ๊บก็ จ่ายเงินกับไปรษณีย์ได้เลยเนาะกับไปรษณีย์ได้เลยก็ของได้เราก็ได้บุญด้วยนะครับอธิษฐานตรงนั้นเลยนะครับก่อนที่จะบริจาคเงินก็อธิษฐานนะครับอธิษฐานเงินเลยว่าโอ้สาธุนะครับหลวงปู่ นะครับได้ช่วยทำบุญนะครับเพื่อจะสร้าง โรงทานใบตึกเจียให้ลูกหลานนะครับไปที่ไหนคำว่ายากคำว่าจนนะครับอย่าได้มีนะมีแต่มีแต่คำว่า สุขสบาย
รวยเฮง
รวยเฮงสรูลสรูลเมียนบาน
เมียนบานสู้สู้
เนาะนะครับ เนี่ยครับก็ แล้วเห็นหลวงตาว่าจะเพิ่มเป็นผ้าขาวตรงไหนอีกนะ
ผ้าขาวด้านหลัง
ด้านหลังยันใช่ไหม
ด้านหลังแล้วก็ ปั๊มยัน
อ๋อผ้าขาวหลวงปู่สวง
เป็นผ้าขาว
อืม
มีความหมายนะผ้าขาวเนี่ย
ครับ
สังเกตว่าหลวงปู่สวงชอบ ผ้าขาว
ครับผ้าผ้าขาวหลวงปู่สวงคือ เดินทางไปหลายที่ก็จะมีผ้าขาวหลวงปู่สวงมียันหลวงปู่สวงมีจีวรหลวงปู่สวงที่ คนที่ใกล้ชิดหลวงปู่สวง ไม่ว่าจะหลวงตาไม่ว่าจะทิศพันธ์เองเขารู้จักเยอะนะครับก็สามารถที่จะหาได้แต่ก็จะแปะให้ เอฟ ซี
ไปให้ เอฟ ซี
นิดเดียว
พอพองาม
พองามนะนิดเดียวนะไม่ให้เยอะนะคุณผู้ชม
อ่าแล้วก็ปั๊มตรายันที่เรียกว่ายันจตุโร
ยันจตุโร
ยันจตุโรนี้มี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 ลาภไม่ขาดสาย และมีตัวเลขมงคลด้านหลังเนี่ย นับไขว้นับไปนับมาบนล่างซ้ายขวาเนี่ยนับยังไงก็ได้เลขอะไรนั่นก็นี่ได้ เป็นเป็นเลขมงคล
ยันจตุโร
ยันจตุโร
นะครับ
จตุโรบังเกิดทรัพย์
อืมไม่ใช่ธรรมดาอ่ะ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ นอกจาก ผ้าขาวหลวงปู่สวงที่จะได้ไปแล้ว แล้วก็จะได้น้ำมนต์บ่อน้ำเจ็ดบ่อที่ หลวงปู่สวงรักษาคนที่ คิดว่าไม่มีที่ไปแล้วในโลกนี้ในประเทศนี้
วันนี้วันนี้เราจะไปอัญเชิญ น้ำน้ำมนต์เจ็ดเจ็ดแห่งใช่ไหม
เจ็ดบ่อเจ็ดแห่งครับ
เจ็ดบ่อเจ็ดแห่ง
เพื่อมาทำไงครับมา
แช่น้ำมนต์
แช่น้ำมนต์
นะ
แล้ว
แช่พรุ่งนี้แหละวันเปิดโลกด้วย
วันเปิดโลกใช่ใช่เพิ่น
เดี๋ยวจะมีพระมาสวด
แช่สามวันได้ไหมต้องเจ็ดวันดีไหม
หนึ่งวันก็ได้สามวันก็ได้ขอให้มีน้ำมนต์
วันนี้วันที่โอ๊ตได้อยู่น่าจะเจ็ดวันเกิดได้แต่ว่าเอา
อ่าได้
นานไปมันจะนั่นไหมแช่
ไม่มีปัญหาไม่มีละลาย
ไม่ละ ไม่มีละลายใช่ไหม
ใช่
ไม่กลัวอะไรหรอกกลัว เอฟซี
ถ้าที่พันเคี้ยวเนี่ยละลายแน่
ครับแช่หลวงปู่นานนี่หลวงปู่ไม่หนาววะ
เพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ย ที่ได้สร้างเนี่ยคือมวลสารเนี่ยเป็นเป็นว่านร้อยแปด
ว่านร้อยแปดเนาะ
แล้วก็มีผง พระศิวลีที่มาจาก จากถ้ำ เขาสามรอยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม โอ้
แล้วก็ผงดิน หลวงปู่สวงที่หลวงปู่สวงที่ผิงไฟ
กสิณไฟ
กสิณไฟ ที่กระท่อมที่หลวงปู่อยู่ มาผสม ทำมวลสารพระรุ่นนี้ขึ้นมา คือส่องไปแล้วเนี่ยมีความสวยงาม
ต้องส่งแบบชัดๆนะ
ส่องแล้วมีความแปลก ยังไง พระรุ่นนี้อาจจะเป็นบล็อกดั้งเดิมของวัดสนสัทธาราม แต่ว่าเนื้อเนี่ยไม่เหมือน
เป็นเป็นบล็อกดังเดิมบล็อกของหลวงปู่สวงเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นบล็อกดั้งเดิม ใช่ บล็อกของวัดสนสัทธารามสร้างไว้รุ่นสมปรารถนา
อืม
หลวงปู่สวงสัจจังก็เลยได้มาถ้าเป็นเรียกว่าย้อนยุคก็ได้ แต่ว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อที่อาตมาอธิษฐานขอสร้างจำนวน ห้าพัน องค์ ห้าพัน องค์อาตมาขอสร้าง แต่ว่า หนึ่งพัน องค์เนี่ยอาตมาขอเป็นแจกทานบารมีซึ่งมอบให้กับขุมทรัพย์พญานาค เพื่อเป็นที่ระลึก
หนึ่ง ครับเพื่อ เอฟ ซี จะมีโชคมีลาภ ที่ดูช่องขุมทรัพย์พญานาค
ไม่ต้องดูเยอะเดี๋ยวเกิดกิเลสแล้วอยากได้
แต่ผมมันเริ่มจะติดแล้วนะมันมีว่านมหานิยมเลยไหมครับหลวง
เออ
หลวงตาเนี่ยมีไหมเนี่ย
เจริญพรมี
อ๋อสมพอเริ่มจะชอบแล้วเนี่ย
อืม
เหรียญเนี่ย ไปแล้วอย่าลืมอัดกรอบนะครับคุณผู้ชมห้ามหายนะครับไม่หา คือองค์เนี้ยมีแค่นี้เอง หายเลยไม่ได้เลยไม่มีอีกแล้วนะครับ
เนื้อนี้ไม่มีใครปลอมได้
ปลอมไม่ได้เลยนะครับ
ปลอมไม่ได้
ทำมาห้าพันองค์
ห้าพันองค์ไม่ขาดไม่เกิน
ไม่ขาดไม่เกิน
เจริญพร
แล้วก็ บล็อกรุ่นนี้สมปรารถนาก็จะไม่มีอีกนะครับ
เนื้อนี้ก็คือเป็นเนื้อเอกลักษณ์เลย
ในเอกลักษณ์เลย
ยังไงก็ปลอมเนื้อไม่ได้ ปลอมพิมพ์ได้แต่ปลอมเนื้อไม่ได้
ทำไมขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ไม่อยากให้เอาไปแบ่งกันแบบคือคนที่ใจชอบจริงๆศรัทธาจริงๆถึงจะได้ไป
เจริญพร
ไม่ใช่เอาไปแจกแล้วไปไปเก็บไว้ตามหิ้งพระบ้าง ปล่อย แล้วก็ทิ้งแล้วก็หายทิศพันธ์ไม่ต้องการอย่างนั้น คืออยากได้แล้วก็ต้องแขวนคอแล้วก็ต้องศรัทธาด้วย เอาไปไปทิ้งฮะทิศพันธ์ไม่ไม่ไม่ให้นะครับ
เจริญพร
อย่างพี่ดาวเออเอาอยากไปแจกลูกแจกหลาน ถามว่าลูกหลานนี่ชอบหลวงปู่สวงไหม ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องให้
เจริญพร
ครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเนาะ เนี่ย แต่ถ้าพระแจกทั่วไปธรรมดาเราเห็นผมมี
และครบครบหนึ่งไตรมาสหนึ่งพรรษาจริงๆพระเนี้ยสร้างเสร็จก่อนเข้าพรรษา
ครับ
และก็อยู่ในพรรษาเนี่ย สามเดือนจริงๆบางวัดเนี่ยบอกหนึ่งไตรมาสแต่ทำพิธีเสร็จก็แจกแล้วก็นี่ขายเลยอันนี้ไม่ขายอยู่หนึ่งพรรษาเต็มด้วยสัจจะบารมี ถ้าวันหนึ่งพรรษาแล้วหลวงตาโกหกว่าไม่ครบพรรษาเนี่ยขอให้หลวงตามหาเขตในตายโหงตายหาภายในสามวันห้าวันเจ็ดวัน
ไปดูคลิปได้เลยนะครับ เห็นโชว์
ก็คือหลวงปู่สวงสัจจัง
สัจจัง
แจกหนึ่งพันองค์ให้ขุมทรัพย์พญานาคคือแจก และสี่พันองค์คือมอบเป็นที่ระลึกแด่ญาติโยมร่วมสร้างใบตึเจีย นี่คือสัจจะวาจาที่มีต่อหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน หลวงตาจึงบอกว่าถ้าพระองค์นี้ไม่ครบสามไตรมาสสามเดือนเนี่ยขอให้หลวงตาตายโหงตายหาไปในสามวันห้าวันเจ็ดวัน แต่ด้วยสัจจะบารมีที่ทำถวายแด่หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน จึงอยากมอบให้เป็นที่ระลึกให้ด้วยใจจริงๆและจะทำศาลาโรงทานบายตึกเจีย ถวายหลวงปู่สวงให้สำเร็จจริงๆนี่คือสัจจะวาจาประกาศสิทธิ์เลย หลวงตาผู้นี้หลวงตาก็ขนแขน stand up กันนะ
อ๋อคนลุกแล้ว
ขนลุกด้วยความปลื้มใจที่ที่อยากจะทำ ทำด้วยสัจจะนะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้น อยู่ที่พลังศรัทธาและสัจจะบารมีไม่เสร็จวันนี้ก็ต้องเสร็จวันพรุ่งนี้ไม่เสร็จวันนี้พรุ่งนี้ก็อาทิตย์หน้าไม่อาทิตย์หน้าก็เดือนหน้าแล้วปีหน้ายังไงก็สำเร็จถ้า เรามีสัจจะบารมีและมีความตั้งใจ สัจจังเวอมตะวาจาวาจาจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย นั้นเรื่องสัจจะบารมีเป็นสิ่งที่ สำคัญมาก ขอให้พวกเราทั้งหลายถ้าเราศรัทธาในบารมีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนี่ยขอให้เรา มีสัจจะ หรือเราศรัทธาอะไรก็ตามให้เรามีสัจจะตั้งปณิธานให้แน่วแน่ว่า หลวงตาเชื่อว่าทุกคนนั้นน่ะ ทำได้ ฉันหล่อฉันสวยฉันรวยฉันเฮงฉันทำได้ นะคนอื่นก็ทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ นั้นพวกเราทุกคนทำได้ นะ และก็ขอให้ทำสำเร็จแล้วก็ขอให้สำเร็จด้วยแล้วก็ขอให้พวกเรานั้น บังเกิดโชคลาภด้วย นะให้ทิศพันธ์ขุมทรัพย์พญานาคนะเฮงๆด้วยนะ
ครับ
พี่น้องที่ติดตามชมนี่ก็ให้เฮงด้วย
ครับก็คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปนะครับในส่วนของเบอร์โทรที่จะให้คุณผู้ชมนะครับ ติดต่อนะครับเดี๋ยวจะลงไว้ในคลิปนะครับลงไว้ในคลิปเพื่อจะให้เบอร์โทรนะครับเพื่อติดต่อจอง เป็น รับ วัตถุมงคลฟรีแล้วก็เพื่อจะ บางท่านอยากจะเป็นประธานนะครับเพื่อที่จะรับเหรียญ มีแค่หนึ่งร้อยแปดองค์นะครับก็จะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมเหลือยังเหลืออยู่ตอนนี้ยังเหลืออยู่ ก็เหลือประมาณสักยี่สิบ สามสิบนะครับเนาะเหลือนะครับประธานก็สามารถโทรได้นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นประธานเพื่อที่จะสร้าง โรงทานใบตึกเจียนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้รองประธานก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ ก็ใกล้จะหมดแล้วเช่นเดียวกันอารีบ
อาทิตย์พันธ์ให้สัจจะวาจาว่าขุมทรัพย์พญานาคจะสร้างโรงทานบายติเจียสำเร็จไหม
คือยังไงก็ต้องสำเร็จนะครับถ้า เอฟ ซี ที่ชมอยู่ช่วยกันนะครับไม่ต้องเยอะแค่คนละบาท
เออ สำเร็จ
แต่คนละบาทต้อง คนดูอยู่คนที่ติดตามสองแสนกว่าคนต้องสำเร็จนะ เสร็จแน่นอนนะครับคนละบาทก็
เล็ดเพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
พี่น้องที่ติดตามขุมทรัพย์พญานาคเป็นคนใจบุญ
ครับ
เป็นคนใจบุญเป็นคนที่ทำบุญทำทาน เป็นคนที่มี สิ่งดีงามในจิตแล้ว คนละนิดคนละหน่อยและร่วมกันสักครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ทำสิ่งนี้ที่เป็นอนุสรณ์ถวายแด่บารมีหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ชีวิตที่ดีแล้วก็จะดียิ่งขึ้นไปเฮงแล้วก็จะเฮงอีกนะอนุโมทนาในบารมีด้วยในความตั้งใจ ของขุมทรัพย์พญานาคที่ติดตามชมในขณะนี้
ครับก็สรุปแล้วก็คือเราจะทำ พระป่าแล้วก็พร้อมกับกฐิน
เจริญพร
ในวันเดียวกันในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ท่านใดที่จะมาได้ก็มาถ้าท่านใดมามาไม่ได้ก็ ส่งนะครับโทรมาก็ได้หรือ ครับที่รับเหรียญก็เดี๋ยวแอดจะส่งไปให้แล้วก็สามารถช่วย นะครับเหรียญไปถึงปุ๊บก็สามารถ เขาเรียกว่า จ่ายเงินกับไปรษณีย์ได้เลยแล้วก็ก่อนจ่ายก็อธิษฐานก่อนนะครับนะให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านอธิษฐานก่อน นะครับถึงแม้ไม่เห็นหน้าพระก็คิดถึงหน้าหลวงตาไว้ก่อน <laughs> แล้วก็อธิษฐาน
และท่านใดที่มีความประสงค์ศรัทธาที่อยากจะ
ครับ อ่าครับ ครับผม
ทำโรงทานเลี้ยง จะเป็นน้ำดื่มจะเป็นน้ำผลไม้จะเป็นขนมก็ตามที่ แฟนคลับขุมทรัพย์พญานาคที่อยากจะทำ ก็แจ้งความประสงค์ได้ที่ทิศพันธ์ได้เลยนะ
ครับ
เพื่อที่จะร่วมอนุโมทนา
ครับวันนั้นก็วันที่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนท่านใดที่จะเป็นเจ้าภาพ โรงทาน นะครับโรงทานก็แจ้งมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะมีรายชื่อติดให้เนาะนะครับติดให้แล้วก็เดี๋ยวเอสจะเดินถ่ายทำให้ดูว่า ปัจจัยที่มาทำโรงทานเนี่ยได้ทำจริงหรือยังนะครับ นะจะได้ถ่ายให้ดูนะครับก็ น่าจะมี โรงทานก็ได้ทุกอย่างเนาะตาจะเป็น
ได
ข้าวสารกูตรงก๋วยเตี๋ยวนะครับ
้ ได้เลย
ใครอยากมีเส้นก็ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปจะมีเส้น ปกติมันมีเส้นเนาะ
อะไรที่เราอยากจะทำด้วยความศรัทธาเนี่ยยินดี บางคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้ที่อยากจะมาร่วมบุญ มากวาดใบไม้มาล้างห้องน้ำมาล้างจาน มาช่วยเสิร์ฟน้ำ หรือว่ามีจิตอาสาอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นบุญกุศลสำหรับที่ผู้ที่มาร่วมอนุโมทนา หรือญาติโยมที่อยู่ไกล มีความประสงค์จะทำบุญอย่างไรก็ติดต่อทิศพันธ์ได้เลย เดี๋ยวทิศพันธ์ก็จะดำเนินการ
ครับวันนี้ก็ถือโอกาสดีมากนะครับเป็นวันสำคัญจริงๆนะครับที่บอกบุญญาติโยมแล้วก็แจ้งญาติโยม นะครับแจ้ง เอฟ ซี ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะ ก็เป็นบุญบารมีของหลวงตาด้วยนะครับที่มาให้ ข้อคิด นะครับ ให้สติปัญญากับ เอฟ ซี ที่ชมอยู่นะครับในช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับหลายคนหลายท่านก็บางทีก็หมกมุ่นกับเรื่องของ นะครับหาความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับในเรื่องเลขในเรื่องของ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับมาดูตัวเราบ้างก็ดีนะครับเนาะ ว่าตอนนี้ เราขนาดไหนแล้วนะครับก็ คิดถึงธรรมะบ้างนะครับธรรมะที่จะนำชีวิตเราให้มีความสุขได้นะครับเงินทรัพย์สินเงินทองนะครับถึงแม้จะถูกเลขรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่เป็น สิบสองล้านถ้าใจไม่มีความสุขยังไงก็ไม่มีใช่ไหมหลวงตา
เจริญพร ธรรมะจะยกระดับชีวิตของเราให้มีความเบาโล่งโปร่งสบายขึ้น ให้บังเกิดความสะอาดขึ้น ความสงบขึ้น ความสงบความสว่างขึ้นแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองขึ้น เนี่ยด้วยอานิสงส์ที่ธรรมะแล้วก็บุญบารมีที่ญาติโยมฟังเหมือนที่ท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายเนี่ย เป็นคนที่มีระดับจิตใจมีระดับ แล้วก็เป็นคนที่มีความศรัทธามีความเพียร มีสติ มีกำลังใจแล้วก็มีปัญญาแล้วอาตมาก็ขออนุโมทนา ในความดีงามของท่านสาธุชนผู้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
ครับก็วันนี้ก็ถือว่า มีโอกาสนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะหลวงตาก็นอกจากเน้นเรื่องวันวันกฐินก็สิบสี่เนาะ
เจริญพร
นะครับสิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งเป็นวันลอยคือเดือนลอยกระทงนะว่าอย่างนี้กันแล้วกันเนาะเป็นวันเลิกเดือนลอยกระทงนะครับ
เจริญพร
ท่านใดจะเป็นโรงทานก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ อย่างน้อยก็มีศาลาโรงทานแล้วก็จะมีโรงทานจะครบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ
เจ้า อนัตมาภาพก็ขออนุโมทนา กับท่าน ประธาน รองประธานกรรมการ พี่น้องชาวขุมทรัพย์พญานาค อนุโมทนาต่อท่านทิศพันธ์ แห่งเพจขุมทรัพย์พญานาคมณีชแนล แอนฟิลชแนลนาคน้อยชแนล และก็ ช่องทางแห่ง การสื่อสารในโลกออนไลน์ทุกคนทุกท่านที่ได้มีจิตกุศลศรัทธา ที่ ได้ร่วมบุญเป็นประธานรองประธานเป็นกรรมการและร่วมอนุโมทนา ที่จะร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี ร่วมทอดพระป่าสามัคคีเพื่อที่จะ สร้างถาวรวัตถุที่พุทธสถานสวนพุทธธรรมสมเด็จทวดตมรังสีบ้านทับดัดตำบลตะตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์โดย หลวงตามหาเขตพระครูปลัดสิริโสพลหรือพระเทพสิริโสพลเชียงคมุนีวงศ์ ผู้อำนวยการสวนพุทธธรรมสมเด็จทวดตมรังสีขอบุญบารมีที่หลวงตามหาเขตได้สวดมนต์ภาวนาตลอด ถ้วนไตรมาสสามเดือน และบุญกุศลของท่าน สาธุชนผู้เจริญทั้งหลาย มาล้อมรวมเป็นตบะเดชะภาลวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายพี่น้องชาวขุมทรัพย์พญานาคมณีชแนล แอนฟิลชแนลนาคน้อยชแนล และทุกช่องทางแห่งการสื่อสารบนโลกออนไลน์ให้มีพลังกายพลังใจพลังทรัพย์พลังสติปัญญา โชคลาภวาสนาบารมีมั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวีบารมีรุ่งเรือง เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ เป็นผู้บริสุทธิ์สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยทานศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะพร้อมด้วยสัพพบารมีธรรมให้สำเร็จทุกสรรพสิ่งดังที่จิตปรารถนา อยู่ใต้ร่มบุญพระพุทธศาสนาด้วยความร่มเย็นเป็นสุขมีสัพพมหาโชคลาภเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแกร่งแข็งแรง มีตบะเดชะญาณฌานบารมีที่สูงส่งสว่างไสวรุ่งเรือง สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยโภคะสมบัติบริวารสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติในการทั้งปวงภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตขอสัพพมงคลทั้งหลายทั้งปวงจงมีแก่ท่าน ขอเหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระธรรมทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลายในการทุกเมื่อเทอญ
สาธุสาธุสาธุ